บรรยากาศยามเย็นหลังเลิกงานทีมงานสำราญก่อสร้างหลังจากลุยกันแบบอุตรุดสุดขีด ติดลมดันดากดันตูด ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วจ้า แปดหนุ่มรูปหล่อ ตอนนี้ก็ได้เวลาจอด วันนี้ไม่ได้ทำโอนะคะ จอดแล้วตอนนี้ก็กำลังเซาะขี้ดินเบากอง แล้วก็เช็คเที่ยว หมานบ่น้อหมานบ่น้อส่วนแบ็คโฮยังทำงานอยู่นะคะไปหยังป๋าเอาโอ้ยเฮ็ดบาปผู้เฒ่าแท้แทนคนแห่งแต่เบาหวานขึ้นอยู่แหมหมานบ่มื้อนี้หมานบ่พอได้ปนบ่ <laughs> โอ้ เด็กออยเลอร์อัดจระบีนี่ ตัวอย่างที่ดี ตัวอย่างที่ดีหลังจอดรถเราก็ต้องเช็ครถอัดจระบี เช็คความพร้อม เช็คความเสียหายว่ามื้อนี้อันใดเสียหายบ่เราสิได้ทำการแก้ไขก่อนลุยงานวันต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ตี๋เล็ก รอดบ่รอด รอดบ่รอด <laughs> ดีรอดบ่รอดระหว่างขากระจกกับแมคโครไป โอ้ย คุณปู่คุณปู่ใจสิขาดแล้ว เอาระหว่างกระจกรถ กระจกรถกับแบ็คโฮไหนจะไปก่อนกัน เอาละ <laughs> อิ๊วอันรุ่นกับพองเนี่ยนี่ ให้ฮอดเป้าหมายเด้ออย่าเฝ้าใจขาดเด้อ เจ้าคุณปู่นะคะ มีปัญหาตอนนี้ ต้องเรียกช่างด่วน เกือบมาไม่ถึงฝั่ง เกือบใจขาด ฟังแต่เสียงมึงพี่น้อง โอ้ยตะลิโตนซาแถเบิงโอ้ย คุณปู่สู่ชีวิตค่ะ ไป ไป เออ นี่ได้แล้วเศร้าโหลดแล้ว ไป เอาทรายแล้ว <laughs> ฝั่งนี้ก็เซาะเซาะอย่าเซาะแห้งเลยเด้ออย่าเล็กขางเขาขางกันหลุด <laughs> เซาะค่อยๆเด้อเดี๋ยวมันบ่ได้ อันซอยทำมาหากินไหนมันสิขี้ดินไหลเหียเขาบ่ให้แล่นนำใด รถสู้ชีวิตคนก็สู้ชีวิตบ่แห้งแล้วยังเอารถมาสู้ชีวิตอีก หาเงินจนบ่มีเวลาไปเฮ็ดอันฝาข้างพี่น้องเอ้ยคิดเอา ฝาข้างจนสิหลุดออกแล้ว อันนี้ก็ พามาชมบรรยากาศหลังเลิกงานนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเลิกงานมานี่เลยเราก็ต้องเช็ครถทำความสะอาดรถ เตรียมความพร้อมเพราะว่ายามมื้อเช้าเราสิได้บ่ต้องมาเช็คอีกรอบนึงนะคะ ปกติ ตาม มาตรฐานหรือว่า ตามสายรถดำเขา ขับรถวิ่งงานกันก็จะประมาณนี้นะคะบางคนก็บ่เฮ็ดดอกพี่น้องมีหน้าที่ขับก็ขับอย่างเดียวแต่ถ้าคนฮักรถแพงรถก็สิ เช็ค ตรวจดูว่าอันไหนบกพร่องอันไหนมีปัญหาเราจะได้ทำการแก้ไขนะคะ จระบีเฮาก็บ่ได้อัดซุมื้อดอกพี่น้อง เราไม่ได้อัดทุกวัน อาจจะเช็ดๆถูๆบ้างเป็นบางโอกาส ก็ตรวจเบิ่งอันนั้นอันนี้ขาดตกบกพร่องบ่ รถดำตอนนี้ก็จอดทุกคันแล้วรอเช็คเที่ยวนะคะ อันนี้ก็เจ้าขุนทอง ฝั่งนี้เจ้ายอดอัศวินเจ้ายอดขุนทรัพย์ คันนั้นก็เป็นป๋าชัย ตี มื้อนี้ได้จักเที่ยวเท้า
สามห้า
โอ้โห ได้ค่าวุ่นไปตลาดนัดพอดีเลย <laughs> วุ่นไปตลาดนัดมาได้ค่าไปตลาดนัดพอดี เติมน้ำมันเท่าไหร่
เจ็ดร้อย
เออสามพันห้าหักออกเจ็ดร้อยแล้วเท่าไหร่
พันห้าสิบบาท
พันห้าสิบเบิ่ง เหลือพันห้าสิบมันคือค่อยพ่อไปตลาดนัดติสนะ
บ่พอแล้ว
โอ้ตายเลยอะไปตลาดนัดเบิดสองพันผัวว่ามื้อนี้เหลืออยู่พันห้า <laughs> ตายชีวิตมื้อนี้ชีวิตติดลบแล้วเด้อตีเล็ก โอเคค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศหลังเลิกงานนะคะของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างที่หนองทับ ตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ